คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิธีการปั่นจักรยานในการรับชม
น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับพวกเรานะครับผมกับช่อง Double D โอเคนะครับผม เมื่อกี้เห็นอะไรไหมครับเนี่ย วันนี้เนี่ยเราจะไปแกล้งคนนะครับผม มาดูกันว่าเนี่ยอาการของคนเนี่ย สาวๆผู้ชายอะไรเด็กเล็กอะไรนะครับ เวลาเจอหน้ากากเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไงนะครับผม โอเค ไหนลองถามเขาหน่อยเฮ้ยพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อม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 โอเค นี่นะครับวันนี้เรามากับแขกรับเชิญของเรานะครับผม
เราจะไปแกล้งเด็กกันที่ สวนสาธารณะยะลานะครับ อีกชื่อหนึ่งก็คือช้างเผือก
โยโยโย่ โอเค เราไม่รอช้ากันดีกว่านะครับผม เราไปดูคลิปแกล้ง ปั่นๆของพวกเรานะครับผม หรือว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนไปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กด กระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผม โอเค ไปกันเลย
Let's go.
Let's go.
น้องครับสวัสดีครับ <laughs> ตกใจเปล่าตกใจเปล่า โทษทีโทษที ที่ทำคลิปแกล้งอยู่ สวัสดีครับ
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
ขอโทษด้วยนะครับ พอดีทำคลิปอยู่ ฮัลโหลฮัลโหล โทษด้วยโทษด้วย ทำคลิปอยู่ ขอโทษด้วยขอโทษด้วย
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม
อะไร มาอะไรอะไร
แต่เหมือนมันบอกว่าบางมันไม่เคยได้
อยู่บ้านค่อยมีมากแตงโม มากส้มโอ มากยมมากมีนอกจากนี้
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรแบบ
สู้กัน Pergi raya dah. Pergi raya. ได้ได้โทษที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 ได้ ได้ Siap lah.
Dia takut.
จากเหตุการณ์นี้ ทางเราก็ต้องขอโทษครอบครัวของน้องด้วย ที่ทำให้เด็ก ตกใจจนร้องไห้ ฝากขอโทษจากใจจริง
Maaf ya, maaf ya, maaf ya. บ๊ายบาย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  โอ้ย บ๊ายบาย
ไม่ได้แดกผมหรอก
ซื้ออะไรครับ สวัสดีครับ น้อง โอ้โหไม่ตกใจเลย อ๋อตกใจ นิ่งมากนิ่งมาก
เก็บไว้ข้างในใจ เก็บมันไปทุกถ้อยคำ
ขอโทษที ทำคลิปอยู่ ขอทางหน่อยครับ Maaf deh, maaf deh. Maaf deh, maaf deh, maaf deh. Beda wakili, beda wakili. Apa tak kejut lah ni? Okey, minta duduk sikit dah. Oh ขอโทษด้วยทำคลิปอยู่ ทำคลิปอยู่
Somebody once told me the world is gonna roll.
Dah, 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 udah. Udah.
สงสารกันหน่อยได้ไหม
Alih. Maaf deh, maaf deh.
Wah, ini siapa?
Alih, alih. Alih, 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 alih. Alih, alih.
มีประกันไหม พูดแล้วครับ เอาเลยนะ
Kode, kode, kode.
โอเคนะครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปแกล้งของพวกเรานะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับผม โอเค วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากครับแต่วันนี้ผมรู้สึกว่าผม ทำผิดอะไรบางอย่างครับเพราะว่าทำให้เด็กร้องไห้คนหนึ่งครับวันนี้ผมรู้สึก ผิดมากเลยนะครับผมขอโทษน้องๆแล้วก็ คนดูทุกคนเลยนะครับผมขอโทษด้วยนะครับ
คนที่โดนแกล้งในวันนี้เนี่ย ขอโทษทุกคนเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน ทุกคนครับมาเร็วยังแพ้ลา เพราะลาไปก่อน
ชีวิตมันท้อมันหดมันย้อยมันเสื่อมมันถอยมันเบื่อและทรมาน มันทุกข์ทรมาน ชดใช้ชีวิตไป